โทษโทษ โทษโทษไม่ไม่รู้ ก็คือก็นึกว่ายกเสร็จแล้ว
เต็มหน้าฉันเลยเนี่ย
โทษโทษ
แต่ฉันยกของไม่ใช่ช่วยยกยกใช่ไหมเช็ดอยู่นั่นน่ะเช็ดอะไร
ไม่ได้ ไม่รู้ว่ายกเสร็จแล้วเปิดก็ไม่ได้ขับเลยสตาร์ทสตาร์ทหน่อย เอ้า แล้วที่จะรถไปไหนอ่ะ เออ ไม่ได้ขับเลยเอ้ยยังไม่สตาร์ทเลย เอ้า เอ้า โทษโทษ โทษโทษไม่ไม่รู้ ก็คือก็นึกว่ายกเสร็จแล้ว
เต็มหน้าฉันเลยเนี่ย
โทษโทษ
แต่ฉันยกของไม่ใช่ช่วยยกยกใช่ไหมเช็ดอยู่นั่นน่ะเช็ดอะไร
ไม่ได้ ไม่รู้ว่ายกเสร็จแล้วเปิดก็ไม่ได้ขับเลยสตาร์ทสตาร์ทหน่อย เอ้า แล้วที่จะรถไปไหนอ่ะ เออ ไม่ได้ขับเลยเอ้ยยังไม่สตาร์ทเลย เอ้า เอ้า